สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันศุกร์นะครับที่ 26 นะครับมีนาคมนะครับ 2021 นะครับครับสำหรับเช้านี้นะครับก็นะครับมีข่าวเด็ดนะประเด็นร้อนแรงนะครับ 2 ประเด็นนะครับที่จะมาแชร์กับเพื่อนๆครับในช่วงแรกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตลาดนะครับแดงเดือดนะครับ แล้วก็มีแรงเทขายออกมาค่อนข้าง เรียกว่าหนามากเลยทีเดียวในบางเหรียญนะครับ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายเรามาดูราคา Bitcoin กันนะครับ ตามไปแกะรอยนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่มีแรงเทขายมาในตลาดคริปโตส่วนใหญ่นะครับ สร้างผลกระทบอะไรให้กับ Bitcoin บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปตามดูกันในช่วงสุดท้ายวันนี้ห้ามพลาดเลยครับ ข่าวเด็ด 2 ประเด็นร้อนครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาครับมาคุยกันนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe นะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้านขวามือนะครับเพื่อเพื่อนๆทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental นะครับปัจจัยพื้นฐาน และก็ในด้านของ Technical Analysis ครับ เอาละครับไปดูนะครับในช่วงแรกไปดูประเด็นข่าวร้อนแรงนะครับที่ผ่านมานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์กับเพื่อนๆครับสองข่าวหลักๆนะครับ ซึ่งนะครับแน่นอนครับมีผลกระทบต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin อย่างที่เราเห็นเมื่อ 2-3 วันและโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้นะครับข่าวแรกเลยนะนั่นก็คือนะครับ พาเวลนะครับประกาศออกมานะครับ calls Bitcoin essentially นะครับ a substitute for gold โอ้โหนะครับตอนนี้ก็นะครับออกมานะครับสัมภาษณ์แล้วก็ให้สื่อในที่ประชุมนะครับบอกว่าประธานสหรัฐอเมริกานะครับเจอร์มีพาเวลนะครับย้ำความคิดของเขาครับเกี่ยวกับ Bitcoin ว่านะครับจะมานะครับ แทนที่ทองคำมากกว่านะคือเป็นตัวสำรองนะครับเป็นตัวสำรอง substitution เนี่ยก็คือเป็นตัวสำรองสำหรับที่จะมาแทนที่ gold นะครับแต่นะครับเขาบอกว่านะครับ Bitcoin นะครับไม่สามารถนะครับจะมาแทนที่นะครับ US ดอลลาร์ของเขาได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่า มีกระแสเลยนะครับ มีกระแสทำให้นะครับฮือฮาเลยนะครับตรงนี้ซึ่งนะครับพาเวลนะครับก็บอกว่านะครับ ราคา Bitcoin นะมันมีความผันผวนนะครับ มันเกินเรียกว่าเกินกว่าที่จะเป็นเงินนะหรือเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่จะมานะครับ แทนค่า US ดอลลาร์ได้นะครับ แล้วก็ประเด็นหลักก็คือว่านะครับ Bitcoin เราไม่มีอะไรหนุนหลังเนาะนะครับ เพราะนั้นก็อาจจะเป็นได้แค่เพียงแค่นะครับ substitute สำหรับ for gold นะครับ หรือว่าเป็น digital gold ได้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้การคิดเห็นนะครับในการ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนะนะครับการประชุมนะครับแต่ก็ข่าวจะออกมาช้านิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นการกล่าวนะครับในการประชุมของ Bank of International Settlement นะครับ BID นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ทำให้นะครับ ตลาดคริปโตและนักลงทุนเริ่มมีความนะครับหวั่นไหวขึ้นมาเลยนะครับก็เลยมีแรงเทขายมาตั้งหลายวันนะครับตรงนี้ซึ่งพอนักข่าวถามไปว่านะครับเอ๊ะเขาคิดยังไงมีความคิดเห็นในบิตคอยน์และสกุลเงินดิจิทัลต่างๆนะครับเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพทางเงินหรือไม่นะครับ พาเวลเขาก็โต้แย้งออกมาเหมือนปกติเขาก็จะพูดเขาบอกว่า "They are more of an asset for speculation, so they are not particularly in use as a means of payment. It's more a speculative asset. It essentially a substitute for a gold rather than for the dollar" นะครับตัวนี้เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสินทรัพย์มันเป็นสำหรับ ไว้ซื้อขายเก็งกำไรนะครับ ดังนั้นไม่เหมาะที่จะมาใช้ชำระเงินนะครับ แต่ว่าเป็นสินทรัพย์เพื่อเก็งกำไร ซึ่งโดยพื้นฐานนะครับ มันสามารถใช้แทนทองคำได้มากกว่าดอลลาร์ นะตัวนี้เขาก็นะครับบอกนะครับ แล้วก็ ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็ในที่ประชุมตรงนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็นะครับ มีผลกระทบต่อตลาดคริปโตแล้วก็ราคาบิตคอยน์นะทำให้ราคาเราเห็นราคาที่2-3วันผ่านมานะครับ ตั้งแต่มีการประชุมนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ราคาบิตคอยน์นั้นกดตัวลงต่ำนะครับแล้วก็เหรียญต่างๆด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ไปดูอีกประเด็นนึงครับ อีกประเด็นข่าวร้อนแรงนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาเมื่อคืนนี้นะครับ ก็แล้วก็มีการเปิดประชุมนะครับ ผมก็เปิดประชุมห้องพิเศษกับนักเรียนผมรุ่น1รุ่น2นะครับ ก็อัปเดตข่าวสารนะครับ แล้วก็แจ้งนะครับว่าสถานะตอนนี้ผมนะครับ บางเหรียญนะครับ ผมก็เรียกว่าขายไปในช่วงที่เขากำลังเทกันนะครับ เพราะว่ามีกระแสข่าวนะครับจาก South Korea นะครับเขาบอกว่านี้ breaking down นะครับ what South Korea crypto crackdown mean for the industry นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจเลยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อคืนนี้นะครับ เขาบอกว่าทางด้าน South Korea นะครับ อ้างอิงว่านะครับเนี่ยนะครับ South Korea is particular enacted นะครับ stricter นะครับ regulation for crypto exchange and pass a new legislation นะครับ legislation นะครับ what would mandate exchange to undergo compliance audits and report customer data in an effort to combat money laundering and tax fraud. Korea Regulatory and Law Enforcement Agency will require all crypto transaction data from service providers. Likewise, crypto business in the country are mandated to follow strict financial accounting standards. ตรงนี้ก็คือนะรัฐบาลนะครับเริ่ม จะออกกฎหมายใหม่แบบเข้มงวดนะครับ ก็คือจะมีการ audit นะครับ ตรวจสอบนะครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ เพื่อนำไปถึงนะครับ เพื่อป้องกันและต่อสู้กับการฟอกเงินนะครับ แล้วก็ การหลบหนีภาษีนะครับ การหลีกเลี่ยงภาษีนะครับเพราะฉะนั้นนี้นะครับ ก็จะมีการ บังคับใช้กฎหมายกับ agent นะครับ ก็คือใครที่เป็น agent ใครที่เป็นตัวแทนนะครับ ตลาด exchange ทั้งหลายแหละที่มีการนะครับ มีการดูแลหรือ provider ในการ transaction ของคริปโตนะครับ จะขอตรวจสอบนะครับ audit ทุก data นะทุกข้อมูล นะครับ เพื่อให้นะครับ crypto business นะครับก็คือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือตลาด exchange ทั่วทั้งประเทศนะ in the country เนี่ยนะครับ follow นะครับมีผลบังคับใช้นะครับ follow นะครับ financial accounting standard นะครับก็เป็นกฎข้อบังคับใช้ของในเรื่องของ การเงินการลงทุนนะเป็นบรรทัดฐานนะครับเป็นพื้นฐานเป็นบรรทัดฐานที่เข้มงวด แล้วก็มีผลบังคับใช้กันนะครับ ตรงนี้ก็เกิดเลยครับ พอประกาศมาเช่นนี้ปุ๊บก็เป็นประเด็นเลยนะครับ เพราะนั้นก็เลย นะครับทางด้านของนะครับ exchange นะครับชื่อดัง crypto exchange OKEx นะครับ has decided to shut down operation in Korea due to concern over the country regulation for cryptocurrency service provide นะครับ that are set to go into effect tomorrow นะครับ เขาก็ announcement มาเลยว่าเนี่ยครับทาง exchange ของนะครับOKEx นะครับ OKEx นะครับประกาศว่าจะ shutdown เลยนะในวันที่ 6 นะครับเดือนหน้าเนี่ยที่จะถึงเนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ โดยนะครับเตือนนะครับ ผู้ใช้นะครับหรือว่านักลงทุนนะครับว่า exchange would not be responsible for any loss incurred by user who fail to withdraw their holding before this date นี่ก็กึ่งบอกเลยว่านี่ประกาศมาแล้วนะจะปิดวันที่ 6 นะครับ ถ้าใครไม่ถอนก่อนนะครับ ใครไม่นะครับ withdraw นะครับ หรือว่าถอนเหรียญออกมาจากตลาด exchange นี่ครับ ก็จะนะครับไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นในการสูญหายนะครับ ก่อนวันที่ 6 ตรงนี้ก็แน่นอนครับ เป็นกระแสทำให้เกิดแรงเทขายมานะครับ อย่างเมื่อคืนที่เราเห็นเลยนะครับ เป็นแรงขายแดงเดือดเลยเกือบจะทุกตัวเลยนะครับ มีบางตัวนะที่ สามารถนะครับยื้ออยู่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆสำคัญนะครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนและผมก็นะครับมีการประชุมพิเศษกับนักเรียนรุ่น 1 รุ่น 2 ไปเมื่อคืนนะครับ แล้วก็มาดูกราฟกันอย่างละเอียดกันรายตัวเลยนะเมื่อคืนดูกันประมาณ2ชั่วโมงเต็มนะเมื่อคืนนี้ก็วิเคราะห์แล้วก็ดูกันไปรายตัว ซึ่งก็มีบางตัวที่ผมเทขายออกไปแล้วนะอันนี้แจ้งแฟนคลับ แจ้ง FC ผมนะเดี๋ยวไปดูครับว่ามีตัวไหนที่ผมเมื่อคืนนะครับประกาศเทขายไปบ้างนะครับ อ่ะนะครับอันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับเหรียญต่างๆเนี่ยเราจะเข้าไปดูนะครับ XLM ก่อนนะครับ ไปดู XLM นะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีประชุมลับกันนะครับ แล้วก็ นะครับบางตัวนะครับ ผมก็ประกาศนะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็ประกาศเทขายไปนะครับ อ่ะอย่างในกรณีของ XLM เนี่ยนะครับ เรียกว่า <coughs> เมื่อคืนนี้นะครับก็ เทลงมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ แต่ว่านี่ครับเช้านี้นะครับ นะครับ เรียกว่าเส้น EMA 9 เรานะครับ ตัดเส้นสีนะครับ แดงนะครับ ลงมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับ เรียกว่า ตัดนะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้นสีฟ้าตรงกลางคือเส้น 50 ลงมาแล้วเราจะเห็นปลายเห็นไหมครับ นะซึ่งเป็นที่เมื่อคืนนี้นะครับ ผมประกาศนะว่าเทขายไปส่วนตัวใน XLM เนี่ยผมไม่ได้ถือแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมดูแล้วว่าตรงนี้นะครับวิ่งลงไปแตะ ถึงราคานะครับ เส้น EMA นะครับ100นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เมื่อคืนลงไปทำโลนะครับ ลงไปทำโลที่นะครับ ประมาณ 0.34 นะครับ 0.34 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เรียกว่านะครับ เป็นแนวรับสำคัญเลยนะเป็นแนวรับสำคัญเลย แต่ประเด็นที่ผมประกาศขายไปเมื่อคืนนี้เพราะว่าผมเห็นจุดตัดนะครับ คือเส้นตัดนะครับ อาจจะโดนตลาดหลอกก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเห็นจุดตัดเห็นไหมครับ เห็นเส้นสีเขียว EMA นี่ก็ซูมให้ดูเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าเส้นสีเขียว EMA นะครับ9ของผมนะตัดเส้นสีน้ำเงินลงไปแล้วนะครับ แล้วก็มีแท่งนะครับ สี แดงนะแท่งใหญ่นะครับ ปิดต่ำลงมา ซึ่งวันนี้นะครับถ้าสถานการณ์นะครับยังไม่ดันขึ้นมาเนี่ยนะครับยังนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วปิดแท่งแดงเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะอันตรายเดียว นะครับมีโอกาสที่จะกดตัวลงไปต่อนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ทุกท่านก็ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงเอานะครับ ว่าบางคนนะรู้สึกว่าบอกว่าอยากจะทนต่อนะไม่อยากปิดเพราะว่าปิดแล้วจะขาดทุนนะตอนนี้ก็ต้องบอกแจ้งเพื่อนๆว่าในกรณีที่ผมปิดเนี่ยเพราะว่าผมมองว่านะครับโมเมนทัมนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมและนักเรียนบางท่านเนี่ยนะครับขายเพื่อเก็บกำไรนะเก็บเงินสดเพื่อไปอะไรครับไปลงทุนนะครับในเหรียญเล็ก ๆ หรือเหรียญอื่นๆนะครับตอนนี้ก็แจ้งให้กับ FC ทุกท่านทราบนะครับว่าปัจจุบันนะผมไม่ถือแล้วนะครับ XLM แต่ในอนาคตถ้าเขากลับตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ ถ้าผมเห็นสัญญาณกลับตัวจากเส้น EMA เนี่ยก็อาจจะมีการกลับเข้ามาช้อนซื้อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็คือต้องสละเรือก่อนสำหรับ XLM นะครับ โอเค ไปดูนะครับ นะตัวต่อไปครับ ไปดูนะครับ ตัวต่อไปที่ผมนะครับได้ประกาศขายไปเมื่อคืนนี้ LTC นะครับ LTC Litecoin นะครับ Litecoin เป็นไง Litecoin ก็นะครับ เมื่อคืนก็ลงมาหนักเหมือนกันนะลงทำ low ถึงอยู่ที่นะครับประมาณเกือบถึงเส้น EMA 100 นะครับ ตรงนี้ครับเมื่อคืนก็ลงมาถึงประมาณ 168 นะครับ low สุด ซึ่งเมื่อคืนนั้นก็เป็นจังหวะที่ผมเทขายไปนะครับ เทขายไปเมื่อคืนหมดแล้วนะครับ จาก LTC เนี่ยนะครับ เพราะว่าโมเมนทัมนะครับเมื่อคืนก็เรียกว่าเส้น EMA นะครับ9นะตัดเส้น EMA 21 ลงมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ตัดเส้นสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับแล้วแต่ก็มีแรงกดตัวลงมาต่ำนะแต่ว่าตรงนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ขายนะครับ ใครยังไม่ขาย LTC เนี่ยก็ยังมีโอกาสไหมครับ มีโอกาสที่จะนะครับ เพราะว่าวันนี้เจาะลงมาครับขึ้นดูว่าวันนี้นะครับ จะปิดนะครับแท่งเขียวได้หรือไม่ หรือว่าถ้าเป็นเห็นไหมครับ ราคายังกดต่ำลงมาอยู่นะ เพราะว่า ถ้ากดต่ำมาแล้วปิดแท่งแดงเนี่ยนะครับสัญญาณไม่ดีนะครับเพราะว่าโอกาสที่เส้นสีเขียวนะครับเส้น EMA 9 นะครับจะตัดเส้นสีน้ำเงินนะครับและราคานะครับจะวิ่งลงไปตรงจุดนะครับ เส้น EMA 100 นั่นก็คือที่ราคา 162 US ดอลลาร์ครับตรงนั้นก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีที่โมเมนตัมนะครับจะเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับสำหรับ LTC ซึ่งผมก็ประกาศกับเพื่อนๆไปแล้วนะผมก็คือเก็บเงินสดนะครับ ขาดทุนกำไรนะครับเมื่อคืนสำหรับ LTC แต่บางท่านเนี่ยก็ยังอาจจะไม่ยังถือคาไว้เพราะว่ายังคิดว่า ยอมลงทุนนะครับโฮไว้ว่าอาจจะยอมรับความเสี่ยงก็อาจจะถือไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวที่ผมดูตามเส้น indicator ของผมเนี่ยนะครับก็มันมีสัญญาณนะครับที่จะมีโมเมนตัมนะเปลี่ยนเป็นขาลงและผมก็ยอมสละเรือนะครับ LTC ไปเพื่อเก็บเงินสดไปลงเหรียญเล็กๆนะเพราะ LTC ก็มีราคาเห็นไหมครับราคาค่อนข้างแพงซึ่งราคาตรงนี้เราสามารถนะครับเก็บทุนหรือว่ากำไรหรือว่าขาดทุนบ้างนิดหน่อยนะครับก็ไป ช้อนซื้อนะครับเหรียญตัวเล็กๆที่มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปในอนาคตได้เช่นกันนะตอนนี้ก็แจ้งให้กับ FC ให้ผมทราบทุกท่านทราบนะว่าตอนนี้ผมนะครับไม่มี LTC อยู่แล้วนะก็ขายไปแล้วนะครับโอเค ไปดูต่อนะมีตัวไหนอีกเมื่อคืนที่ผมประกาศขายไป นะครับก็มีBitcoin Cash ไปดู Bitcoin Cash BCH นะครับ Bitcoin Cash Bitcoin Cash นี่ก็นะครับ อ๋อก็ตัดลงมาเช่นกันนะเห็นว่าใน time frame day 1เห็นไหมเราจะเห็นเส้น EMA นะครับ เส้น EMA 9 นะครับตัดลงมาแล้วเห็นไหมครับ ตัดเส้นแดงเส้นน้ำเงินลงมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ราคาเนี่ยเรียกว่า เมื่อวานนี้ทะลุเส้น EMA 100 แล้วลงไปเลยสำหรับ Bitcoin Cash นะครับแล้ววันนี้ก็พยายามจะปิดขึ้นมานะครับถ้าวันนี้นะครับปิดต่ำกว่านะครับเส้น EMA 100 เนี่ยน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับก็คือราคาที่ 475 นะครับก็คือกดตัวลงต่ำนะครับถ้าลึกลงไปกว่านี้นะโมเมนตัมนะครับตอนนี้ก็คือเรียกว่าสัญญาณนะครับเข้าสู่เฟส 3 แล้วนะครับเข้าสู่เฟส 3 เราเรียบร้อยแล้วนะเพราะนั้น Bitcoin Cash เนี่ยไม่ดีเลยสัญญาณในตัวผมที่มองนะครับมองว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากๆเลยครับก็เทขายไปแล้วเมื่อคืนนี้สำหรับ Bitcoin Cash นะเพราะนั้นโอกาสที่เขากลับตัวขึ้นมาเนี่ยต้องให้โอกาสเขานะครับต้องใช้เวลาต้องกินเวลาในการที่จะต้องกลับตัวขึ้นมานะครับเพราะนั้นตรงนี้โมเมนตัมสัญญาณมานะโมเมนตัมนี่ว่า ใกล้นะครับถ้าเพราะว่าเนี่ยเส้นสีเขียวนะครับ EMA 9 ผมเนี่ยนะครับตัดทั้ง2เส้นแล้วทั้ง 21 และ 50 แล้วถ้าลงกดลงต่อไปเนี่ยนะครับทะลุตัดนะครับเส้น EMA 100 เนี่ยคือเส้นสีชมพูเนี่ยนะครับ ก็นะครับ ค่อนข้างจะ confirm เลยนะว่านะครับจะเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมขาลงนะจะกลับตัวเป็นขาลงนะครับแล้วถ้าเส้นสีน้ำเงินหรือเส้นสีฟ้านะครับเส้น 50 ตัดเส้นสีชมพูคือเส้น 100 ปุ๊บนะนั่นก็คือนะครับ dead cross นะครับถ้า dead cross นี่ไม่ต้องห่วงครับ Confirm 100% ครับกลับตัวเป็นขาลงนะครับตอนนี้ก็คือผมก็คือออกก่อนแล้วนะครับออกก่อนแล้วเพื่อไปตั้งลำนะเพื่อไปรับมือนะครับแล้วก็เก็บเงินสดเข้าพอร์ตนะครับไปเตรียมตัวที่จะไปช้อนเหรียญอื่นๆเหรียญเล็กๆนะครับตอนนี้ก็แจ้งให้ FC ทุกท่านทราบว่า Bitcoin Cash นะครับผมก็นะครับเทขายออกไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ไปดูอีกหนึ่งเหรียญนะที่ สถานการณ์ไม่ดีเลยแล้วผมก็เทขายไปแล้วนะนั่นก็คือ REN นะ REN นะครับเมื่อคืนนี้ก็ นะครับ REN ก็เรียกว่าลงติดต่อกันมา5วันนะครับ ทั้งสัปดาห์เลยนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้น EMA 9เนี่ย ตัดเส้น 21 ลงมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้กำลังนะครับเห็นหัวแล้วไหมครับกำลังตัดเส้นสีน้ำเงินลงมา กำลังตัดเส้นสีฟ้าของเราลงมาแล้วนะครับแล้วราคาเนี่ย ทะลุไปแล้วเมื่อคืนลงลึกนะครับทะลุเส้น EMA 100 ไปแล้วนะตอนนี้ราคาลงต่ำสุดไปที่ 0.80 นะครับ US ดอลลาร์นะเพราะนั้นก็เมื่อคืนก็ประกาศขายเช่นกันนะครับขายกันไปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็คือนะครับสละก่อนนะครับเก็บทุนกำไรนะครับหรือว่าเก็บทุนที่เหลือมานะครับไปช้อนซื้อเหรียญอื่นที่มันมีศักยภาพมีเสถียรภาพมากกว่าที่ยังอยู่ในโมเมนตัมที่เป็น uptrend นะครับอันนี้ก็แจ้งให้กับ FC ทุกท่านทราบนะครับอ่ะคราวนี้ไปดูเหรียญหลักๆนะครับที่เรายังถืออยู่ครับเหมือนเดิมแล้วเหรียญที่เราไม่ไปยุ่งนะไปดูนะครับ ADA ก่อนนะไปดู ADA ก่อนวันนี้จะดูหลายเหรียญนิดนึงนะครับไปดู ADA ของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับลูกชายผมเป็นไงบ้างครับ อ่ะ ADA นะเมื่อคืนนะครับหลังจากที่หลายเหรียญนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะครับ ADA เราเห็นไหมครับแข็งแกร่งนะครับสามารถอยู่ได้นะครับต้านอยู่ที่เลเวล2ครับเมื่อคืนนะครับก็กดดันลงมานะครับแต่ไม่ถึงเลเวล3เห็นไหมครับพยายามจะกดตัวลงมานะครับแต่ไม่ถึงนะครับ1เหรียญนะครับเลเวล3เราตอนนี้1เหรียญนะใครตั้งช้อนซื้อไว้ก็ไม่ติดนะเห็นไหมครับอยู่ที่ประมาณ1เหรียญกลมๆนะครับก็ ใช้ได้นะครับอันนี้ผมจะพูดแบบคร่าวๆนะเพราะนั้นเราจะเห็นชัดเจนครับ ADA เราเรียกว่ามีเสถียรภาพและแข็งแกร่งนะครับ สามารถกระแทกสามารถทนรับแรงกระแทกนะครับจากข่าวไม่ดีได้นะครับตอนนี้ก็นะครับโอเคถือว่าไม่มีผลกระทบอะไรรุนแรงสำหรับ ADA เราก็ปล่อยผ่านไปนะครับเราก็ยังถืออยู่เรายังเชื่อมั่นนะครับใน ADA Cardano Blockchain ของเราอยู่นะครับอ่ะไปดูนะครับ VAT ของเรานะเราจะไปดูเหรียญหลักๆเราที่เราถือกันไว้เยอะๆนะ VAT หรือ VeChain ของเราเป็นไงครับโอ้โห VeChain ของเราก็แข็งแกร่งนะครับไม่มีผลกระทบอะไรมากนะครับยังอยู่เลเวล1ครับเมื่อคืนพยายามจะกดตัวมาที่เลเวล2คือเส้น EMA 21 ที่ราคาประมาณ 0.07 นะครับแต่ลงมาไม่ถึงนะครับแล้วก็ดันตัวขึ้นไปนะลงมาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่าแข็งแกร่งนะครับ เวทเราหรือ VeChain ของเรายังแข็งแกร่งอยู่นะเพราะนั้นไม่มีการเทขายใดๆทั้งสิ้นตัวผมยัง stack ยัง saving ไว้อยู่ใน Binance เนาะนะครับเพื่อนๆรุ่น1รุ่น2ทราบดีนะเพราะนั้นไม่ต้องยุ่งไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับ VeChain ของเรานะครับโอเคนะครับ อ่ะไปดู BNB ไปดู BNB ครับ ผมจะดูให้เฉพาะเหรียญหลักๆนะที่เหรียญไหนที่ผมไม่ประกาศขายก็คือยังถืออยู่เหมือนเดิมนะ BNB ก็ไม่มีอะไรนะครับเมื่อคืนก็ นะครับทะลุนะครับเส้น EMA 21 ของเรามานะครับ ขอโทษครับอันนี้กดผิดตัวนะ BNB นะครับ ผิดคู่ข้างคู่เงินนะอ่ะโอเค BNB กับUSDT นะเมื่อคืนก็พยายามจะตัดนะครับก็คือราคาทะลุ EMA 21 ของเราลงมาแล้วเมื่อคืนก็ทะลุลงมานู่นเลยนะครับ2ทำโลที่225นะครับเห็นไหมครับทำโลแต่นะครับไม่ถึงเลเวล3เราครับไม่ถึงเส้น EMA 50 เรานะครับเมื่อคืนนี้เห็นไหมครับเส้น EMA 50 เราตั้งรออยู่ที่เท่าไหร่ครับ ประมาณ211หรือว่า210นะครับกลมๆนะเพราะนั้นก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับ BNB ผมก็ยัง stack อยู่ที่ใน Binance นะครับ ไม่ยุ่งไม่ทำอะไรทั้งสิ้น BNB ปล่อยลอยไปผมถือยาวนะครับตัวไหนที่ผมถือยาวเนี่ยผมก็ถือยาวนะครับไม่ไปยุ่งเลยนะเพราะนั้นก็แจ้ง FC ให้ทุกท่านฟังนะครับว่าไม่ต้องนะครับตื่นเต้นหรือว่า panic นะครับเพราะว่ามันเราแค่ปรับกลยุทธ์ผมใช้คำว่าเมื่อคืนที่ประกาศเทขายเนี่ยปรับกลยุทธ์ว่าตัวไหนไม่ดีก็ผมก็จะนิ้วไหนเสียผมจะตัดทิ้งแค่นั้นเองนิ้วไหนเสียตัดทิ้งนะครับแล้วก็เอาเงินตรงนั้นนะครับมาช้อนซื้อเหรียญไหนที่มีศักยภาพเหรียญไหนที่ยังอยู่ในโมเมนตัม uptrend สวยๆนะครับตอนนี้แจ้งให้เพื่อนๆทราบโดยทั่วกันนะครับโอเคคราวนี้ไปดูนะครับ Bitcoin กันอ่ะ ไปดู Bitcoin กันนะช่วงสุดท้ายแล้วนะในช่วงสุดท้ายของเราไปดูราคา Bitcoin นะครับ BTC ครับ นะครับไปดู BTC เรา อ่ะราคา Bitcoin เราว่าเป็นไงครับ เมื่อคืนนี้ก็ลงไปนะครับโอ้โหลงไปถึงเลเวล3แล้วนะครับ เกือบถึง 50,000 นะครับ เมื่อคืนนี้ถึงเท่าไหร่ด้วย ลงไปทำโลที่ถึงไหม 50,000 ที่เห็นตรงนี้นะผมดูอาจจะคาดเคลื่อนกันนิดหน่อยนะครับเมื่อคืนนะครับ Bitcoin ลงไปทำโลนะครับกดตัวลงไปที่ 50,500 นะครับกลมๆนะครับ เพราะว่าผมตั้งครับบอกให้เพื่อนๆตั้งไว้ที่ 50,000 นะอาจจะบางท่านอาจจะได้อาจจะบางท่านอาจจะไม่ติดนะที่ 50,000 นะครับ 50,000 นะครับต้นๆนะครับแล้วก็ดันตัวขึ้นมาสำหรับนะครับ Bitcoin ของเรานะเรียกว่าเลเวล3เรารับอยู่นะครับผมมองนี้ว่ารับอยู่นะครับรับอยู่มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับเรียกว่า Bitcoin เรายังแข็งแกร่งนะครับทนแรงกระแทกได้นะครับไม่ว่าพาวเวลจะประกาศมาอย่างไรนะครับตลาดนะครับคริปโตใน Exchange ใน South Korea นะครับรัฐบาล South Korea ประกาศออกมานะครับ เปลี่ยนกฎหมายต่างๆนะเพราะนั้น Bitcoin เราเอาอยู่ครับ Bitcoin เรารับได้นะครับเด้งกลับนะครับครับตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเป็นสัญญาณที่ดีเพราะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่เมื่อคืนนะครับอาจจะติดตามข่าวแล้วอาจจะได้ยินข่าวเนี่ยก็ ตั้งสติกันแล้วก็ค่อยดูนะครับดูทีละเหรียญนะครับอย่าไป ตกใจเทขายหมดทั้งพอร์ตนะครับท่านก็จะเสียนะครับเรียกเสียโอกาสไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะบางทีตลาดเล่นตลกกับเราก็เรียกตลาดพยายามเรียก shake out นะเขย่าแมงเม่าอย่างเรานะให้หลุดออกจากตลาดไปเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราต้องมีความอดทนอดกลั้นนะครับเราก็ต้องเฝ้าดูปรากฏการณ์นะครับดูเป็นรายตัวไปอย่างผมเนี่ยผมก็จะสอนนักเรียนว่าเราจะดูเป็นรายเหรียญนะว่าเหรียญไหนดีเหรียญไหนไม่ดีหมายถึงว่าโมเมนตัมนะเราจะเน้นว่าถ้าปรากฏการณ์ข่าวมันเกิดขึ้นแล้วมันมีผลกระทบต่อเหรียญนั้นไหม เห็นไหมครับ เราต้องมาวิเคราะห์รายเหรียญนะครับ อย่าเหมารวมว่าตลาด Exchange ใน South Korea ไม่ดีแล้วมีแรงเทขายออกมานะครับ แล้วเราจะไปเทขายตามนะตรงนั้นผมบอกได้เลย บางทีท่านจะเสียโอกาส ท่านจะเทขายไปแบบเรียกเสียราคาไปโดยใช่เหตุนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือให้เพื่อนๆทุกท่านนะบริหารจัดการความเสี่ยงแล้วก็วิเคราะห์เป็นรายเหรียญไปนะครับ ดูเป็นรายเหรียญอย่างที่ผมแจ้งเพื่อนๆ FC ทุกท่านไปนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สรุปประมาณนี้นะครับ ดูปรากฏการณ์ไปนะ เพราะฉะนั้น Bitcoin สรุปให้วันนี้นะครับ ดูแนวรับที่ 50,000นะครับ วันนี้ถ้าปิดดันขึ้นไปนะครับ ปิดเขียวได้นะครับ แสดงว่าเลเวลนี้แนวรับ 50,000 แนวรับ 50,000 ของเราสามารถรองรับนะครับ แรงปะทะแรงกระแทกจากข่าวไม่ดีทั้ง 2 ข่าวได้นะครับ ตัวนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ไม่เจอผมนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมีสอนนักเรียนนะครับรุ่น 1 รุ่น 2 ผมในห้องเรียนนะครับ ซึ่งเราจะมาเรียนบล็อกเชนเกี่ยวกับเรื่องของ Harmony One นะครับบล็อกเชนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแชร์เพื่อนๆในเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้านขวามือนะครับ เพื่อเพื่อนๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental นะปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ในด้านของ Technical Analysis นะครับ วันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะครับ เกาะติดสถานการณ์นะครับ ปรากฏการณ์โลกนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ดูวิเคราะห์กราฟของท่านนะครับ อย่างละเอียดรายตัวนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันอีกทีเช้าวันจันทร์ สวัสดีครับ Have a nice good weekend. Bye.